สำหรับขีดเส้นใต้เมืองไทยในวันนี้อาจารย์สุภาพนั้นจะพาไปติดตามความคืบหน้าคดีตึกสตงที่พังถล่มกันหน่อยนะฮะ
ค่ะ
กำลังจะได้ตัวเจ้าหน้าที่รัฐมาดำเนินคดีแล้วมีมากถึง70คนมีทั้งผู้บริหารเก่าและใหม่ติดตามพร้อมกันกับอาจารย์สุภาพครับสวัสดีครับอาจารย์
อืม
สวัสดีครับคุณคิงครับคุณน้ำแข็งครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ฟังข่าวที่คุณคิงโปรยไปเมื่อสักครู่แล้วโล่งใจโล่งอก เพราะเราอัดอั้นตันใจกับเรื่องนี้มาตั้งนานแล้ว ท่านลองดูหัวข่าวนี้ กว่า70เจ้าหน้าที่รัฐ เอี่ยวคดีตึกสตง. DSI จ่อส่งปปช.ฟันทั้งผู้บริหารชุดเก่าและผู้บริหารชุดปัจจุบัน ก็อย่างที่บอกว่า ฟังแล้ว โล่งใจหายหงุดหงิด ถามว่าทำไมต้องหงุดหงิด เพราะว่าตั้งแต่ตึกสตง.ถล่มเนี่ย ทั้งตำรวจทั้ง DSI เขาตั้งข้อหากับใครต่อใครเยอะแยะไปหมด คนที่ถูกข้อหาตั้งคดี หลายฝ่าย ตอนนี้ก็ถูกฝากขังไว้ในเรือนจำ แต่ว่ามันน่าอัศจรรย์ไหมล่ะครับ ว่าผู้บริหารสตง.เจ้าหน้าที่ของสตง.ที่เกี่ยวข้อง ยังลอยนวลไม่ถูกดำเนินคดีมาจนถึงวันนี้ มันเป็นไปได้ยังไง แล้ววันนี้ก็ได้เห็นหัวข่าวที่เอามาให้ดูตั้งแต่ตอนแรกต้นรายการเมื่อกี้ คือถูกแจ้งข้อกล่าวหาแล้ว เขาเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ พอแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ต้องส่งหลักฐานให้ปปช.ไต่สวนสอบสวน เพื่อส่งอัยการฟ้องคดีต่อไป ตรงนี้ต้องทำใจ ว่าเรื่องที่ไหลเข้าไปปปช.เนี่ย ก็ไปติดเป็นคอขวดอยู่ที่นั่น แต่ที่ต้องส่งปปช.เพราะกฎเกณฑ์กติกาเขาว่าไว้อย่างนั้น ถ้าผู้ถูกกล่าวหาเป็นข้าราชการก็ต้องส่งปปช.ไปอีกทางหนึ่ง ทีนี้ก็ย้อนกลับไปดู ว่าข้อแถลงของ DSI เพื่อจะได้เห็นภาพว่าทั้ง70คนเนี่ย เจอคดีอะไร ลองฟังข้อมูลจากรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ร้อยตำรวจเอกสุรวุฒิรังไส เมื่อวานท่านแถลง ท่านแถลง ว่าผู้บริหารสตง.ที่ถูกกล่าวหาดำเนินคดีนั้น เป็นผู้บริหารชุดเก่า หรือชุดปัจจุบัน นี่ นักข่าวถามอย่างนี้ เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในชุดผู้บริหารในอดีต ไม่ใช่ชุด ปัจจุบัน ส่วนผู้บริหารชุดใหม่ จะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ ไม่เป็นเรื่องที่ปปช.จะเป็นผู้ไต่สวน เพราะว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมด ตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งปัจจุบัน สรุปว่า เป็นชุดเก่า แต่ชุดใหม่ก็ต้องเกี่ยวด้วยถ้าพบพยานหลักฐาน ว่าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง เพราะมันพันกันครับ นี่ระดับผู้บริหารนะ ทีนี้ก็ดูระดับอื่น คือ DSI เนี่ยเขาแยกเอามาเป็น3กลุ่มข้าราชการ กลุ่มที่1กลุ่มผู้บริหาร มีการกล่าวหาว่ามีการล็อกสเปค ล็อกสเปคเพื่ออะไร ล็อกสเปคเพื่อให้ได้มาซึ่ง สัญญาการออกแบบล็อกสเปคเพื่อให้ได้มาถึงสัญญาการก่อสร้างและสัญญาการควบคุมงาน นี่เกี่ยวกับเรื่อง ล็อกสเปค กลุ่มที่สอง เนี่ยเป็นเรื่องของการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ กลุ่มนี้เป็นระดับเจ้าหน้าที่ ที่เข้าไปเป็นกรรมการในชุดต่างๆเข้าไปเป็นกรรมการคณะจัดซื้อจัดจ้าง เป็นการดำเนินงานการตรวจการจ้างหรือการดำเนินงานตามวิธีต่างๆอันนี้กลุ่มสอง กลุ่มที่สาม กลุ่มนี้เนี่ยเป็นคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาและข้อกฎหมาย หรือปัญหาที่เกี่ยวกับการดำเนินการตามพรบการจัดซื้อจัดจ้าง ตามพรบการจัดซื้อจัดจ้างและบริหารพัสดุภาครัฐ นี่ พวกนี้ ก็ต้องตอบคำถามว่าคุณวินิจฉัยยังไง วินิจฉัยเป็นการเอื้อประโยชน์ภาคเอกชนไหม นี่คือ3กลุ่มที่เป็นข้าราชการ ตั้งแต่ระดับสูง ลงมาถึงระดับล่าง ซึ่งจะต้องถูกแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดี ทีนี้ เมื่อวานนี้ร้อยตำรวจเอกสุรวุฒิรองอธิบดี DSI อธิบายเพิ่มเติมว่า สำหรับพฤติการที่พบนอกจากการควบคุมงานแล้วเนี่ย ที่พอจะเปิดเผยได้คือ การดำเนินการจ้างช่วงเพราะทางสตง.ก็ได้ยืนยันว่า บริษัท9นาย PK จำกัดเขาไม่ได้จ้างช่วง ไม่มีรายชื่ออนุมัติจ้างช่วง แต่ว่าในข้อเท็จจริงที่สืบสวนได้ เขาเช่าช่วงกัน เขาจ้างช่วงกัน นี่ก็ไปลุมกันปกปิดว่า ไม่ได้จ้างช่วงเช่าช่วง นักข่าวถามว่าที่ DSI จะส่งเรื่องให้คณะกรรมการปปช.เนี่ย มีชื่อของนายมนเทียนเจริญผล ผู้ว่าสตง.คนปัจจุบันรวมอยู่ด้วยใช่หรือไม่นี่นักข่าวถามอย่างนี้ ไม่ได้ถามว่า มีชื่อหรือไม่มีชื่อ แต่ถามว่า มีชื่อรวมอยู่ด้วยใช่หรือไม่ คำตอบจากรองอธิบดีคือ ก็อยู่ในสำนวนทั้งหมด มีผู้บริหาร ตั้งแต่ตอนต้น และคณะกรรมการต่างๆที่มีหลายหน่วยงานรวมอยู่ในนั้น นี่ท่านตอบรวมๆ <coughs> ขออภัยทีนี้ นอกจากการฮั้วประมูลแล้วเนี่ย ต้นเหตุสำคัญที่ทำให้ตึกถล่ม เรารู้กันมาตั้งนานแล้วคือการควบคุมงาน เมื่อวานเนี่ยรองอธิบดีใช้คำว่าควบคุมงานทิพย์ อะไรล่ะที่เป็นการควบคุมงานทิพย์คือ อ้างว่ามีวิศวกรผู้เชี่ยวชาญควบคุมงาน แต่หน้างานเนี่ยพบว่าไม่มีวิศวกรควบคุมงานจริง นี่ งานใหญ่ขนาดนี้ มันทำกันอย่างนี้เหรอ ไม่มีวิศวกรควบคุมตลอดเวลาเหรอ ประเด็นเนี้ยฝ่ายตำรวจเขากำลังดำเนินคดีอยู่ แล้วเขาก็ต้องรอ การสอบสวนของคณะกรรมการชุดหนึ่ง ที่รัฐบาลแต่งตั้ง ออกมาตรวจสอบเพื่อจะได้ประสานกัน อย่างต่อเนื่อง คณะกรรมการชุดนี้แหละ ที่มีดร.ปลอดประสบสุรัสวดีเป็นประธาน ซึ่งดร.ปลอดประสบ ก็เคยอาละวาดฟาดใส่ผู้ว่าสตง.คนปัจจุบัน บอกว่า เรียกตัวเชิญตัวไปให้ข้อมูลกี่หนก็ไม่เคยไป ส่งแต่ตัวแทนส่งแต่รองอธิบดีไปแทน ไม่ใช่ลูกผู้ชายหลบปัญหา ใช้ไม่ได้ ฉะนั้นมาจนถึงเที่ยงวันนี้ เราก็ได้ข้อสรุปว่า คดีตึกสตง.ถล่มนั้นเนี่ย จากการสอบสวนพบว่าหนึ่ง มันถล่มเพราะมีการทุจริตการออกแบบ สอง มันถล่มเพราะทุจริตการก่อสร้างในการควบคุมงาน สาม มันถล่มเพราะทุจริตการล็อกสเปค สี่ มันทุจริตกันเพราะยกเว้นหลักเกณฑ์ ทั้งหมดเนี่ย พูดภาษาง่ายๆก็คือมันโกงกัน คอร์รัปชันกัน เพื่อจะได้ประโยชน์ พวกคุณ ชักเปอร์เซ็นต์ กินหัวคิวชักเปอร์เซ็นต์ ที่เขาเรียกกันว่าเก๋าเจี๊ย พวกคุณ แก้แบบลดสเปค ลดคุณภาพ วัสดุอุปกรณ์ พวกคุณเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว ไม่นึกถึงว่า มันจะเกิดความเสียหายกันยังไง มีคนเจ็บ คนตาย มากมายมหาศาล เพราะ พวกคุณกินหัวคิวกัน เพราะพวกคุณชักเปอร์เซ็นต์กัน เพราะพวกคุณลดสเปคกัน เพราะพวกคุณฮั้วประมูลกัน เอาแต่ได้ แล้ววันนี้เนี่ยกรรมมันตามทัน ไม่มีทางหรอกครับ ที่จะเป็นอย่างอื่น ต้องเข้าคุกครับ ให้สะสมกับว่า คุณคิดแต่จะหาผลประโยชน์ ไม่คำนึงถึงว่าจะเกิดอะไรขึ้น กับชีวิตและทรัพย์สิน ราชการก็เสียเงินไปเยอะคนก็ตายไปมากมาย คนที่ไม่ตายก็ยังบาดเจ็บพิการ เขาเดือดร้อนกันเท่าไหร่ เพราะพวกคุณคิดจะชักเปอร์เซ็นต์กินหัวคิว เอื้อประโยชน์ ฮั้วประมูลทั้งนั้นน่ะ นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ